สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกให้คุณได้รู้แล้วล่ะ หรือไม่คลิปนี้ก็ต้องการที่จะบอกให้คุณได้รู้แล้วนะคะว่ารักแท้หรือว่าคนที่คุณเฝ้ารอ คนที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้นึกถึงนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้คาดคิดไว้นะ เพราะ energy เนี่ย keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ from your usual type นะคะ หมายความว่า soulmate ของคุณหรือว่ารักแท้ที่คุณเฝ้ารอ อาจจะมีบางอย่างที่แตกต่างจากสเปคที่คุณคิดไว้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณอาจจะไม่ได้นึกถึงก็ได้นะ เป็นคนที่คุณไม่ได้คาดคิดเอาไว้เลย แต่มันมีพลังงานออกมาบอกจาก Angel ว่ามันคุ้มค่าสำหรับการรอคอย เพราะคุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดถึงกันนะคะ แล้วก็มี passion ต่อกันอย่างมากนะ แล้วที่สำคัญที่สุดว่ามีความรู้สึกว่า มันมี unrequited love อยู่ตรงนี้ มันมีพลังงานของความคลั่งรัก ความหลงไหล ซึ่งมันอาจจะเป็นความรักในลักษณะที่คุณมีความรู้สึกว่ามันไกลตัว มันหวือหวาไป แล้วคุณก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะคะ แต่มันจะเกิดสิ่งนั้นกับคุณ ซึ่งผู้อ่านก็มีความรู้สึกอีกว่านะคะ ครอบครัว Sun Moonlight ที่รักของเรา Universe น่าที่จะเห็นว่าคุณน่ะควรที่จะมีสิ่งนี้บ้าง เพื่อที่จะทำให้ชีวิตคุณนะคะ มันเหมือนกับได้เติมเต็มนะคะ ความกระชุ่มกระชวย ความรู้สึกว่าเออเรามีความสำคัญมากๆเลยต่อใครสักคนหนึ่งนะคะ Energy เนี้ยมันยังหมายถึง loyalty ได้ด้วยแบบรักประมาณว่าถ้าอยู่โดยไม่มีคุณแล้วไม่ได้อะนะอาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมังกรด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามา clarify พลังงานทั้งหมดทั้งมวลกันนะคะ ว่า ความรักที่เฝ้ารอที่ว่าคุ้มค่าเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงหรือว่านึกไม่ถึงอะไรยังไงบ้างนะคะ ขอเปิดคาไว้ตรงนี้เลย เพราะมีความรู้สึกว่าพลังงานการ์ดสวยนะคะวันนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามา clarify กันเลยนะ อ้อ ขออภัยค่ะเอ่อ Facebook นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิป Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิป ขออภัย ขออภัย ขอประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่ง ตอนนี้นะคะ แอดมินก็เปิด TikTok ให้ผู้อ่านแล้ว จะพยายามเข้าไปเรื่อยๆ เข้าไปกดติดตามไว้เลย เพราะเดี๋ยวจะได้เกิดมีการอัปเดต หรือว่า อยากจะไลฟ์สดตอบคำถามให้นะคะ ถ้าเป็นไปได้แต่จริงๆใน Facebook เราก็ไลฟ์สดอยู่แล้ว แต่ว่า TikTok เนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่จริงๆนะ แต่ว่าไปกดติดตามเอาไว้ก่อน ลิงก์นะคะ Facebook ข้อความความรัก ลิงก์อยู่ใต้คลิป Instagram หินมงคลวัตถุมงคล ลิงก์อยู่ใต้คลิป TikTok นะคะ มาใหม่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงอ่ะนะคะ หินเจ้าสาวทรงเสน่ห์สีฉ่ำวาวมาแล้ว คลิกไปอ่านรายละเอียดที่ Instagram สนใจแล้วก็ติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอดนะคะอ่ะเรามาว่ากันต่อเลยนะ เรามา clarify กันหน่อยค่ะว่า รักแท้ที่คุณเฝ้ารอมาเนิ่นนานแต่มันคุ้มค่านะ เพียงแต่ว่าจะเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง หรือว่าเป็นคนที่คุณนึกไม่ถึงนะ แล้วก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากพลังงานเดิมๆ จาก จาก the past person นะคะ ต้องบอกว่าแบบนั้น จากในอดีตที่ผ่านมา ต้องบอกว่าแบบนี้ โอ้โห คุณจะได้เจอคนที่เขาแบบรักคุณสุดจิตสุดใจจริงๆนะ Energy ออกมาบอกว่าไม่ว่ายังไงอ่ะเขาก็จะโฟกัสมาที่คุณ แล้วก็ต่อให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันหวือหวาเกินไปนะคะ The Wheel of Fortune ออกมาบอกว่าโลกหรือพรหมลิขิตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเหวี่ยงให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกันอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเพิ่มอีกหน่อยเพื่อที่จะดูระยะเวลาหรืออื่นๆใดก็ตามที่ควรจะรู้ พักเนี้ยครอบครัวเราอ่ะจะเจอพลังงานของ King of Cups บ่อยนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่โรแมนติก เห็นไหมคะ เป็นความรักที่ฟันฝ่า เพิ่งทำคลิปฟันฝ่าไปเองคลิปนี้ก็มายืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าคนเขาหรือเธอคนนี้นะคะ พร้อมเห็นไหมพร้อมสู้ พร้อมฟันฝ่าเพื่อที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ มาพบเจอคุณขออีกหนึ่งใบ ปิดจบตรงนี้ The Lover ไม่รู้รับไม่รับไม่รู้แต่นี่คือคู่แท้ <laughs> Universe ออกมาบอกว่าแบบนี้นะคะอ่ะพลังงานด้านหลังสำรับของคุณ Four of Wands กรี๊ดเลยนะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วกรี๊ดเลยนะ คุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานกับเขาหรือเธอคนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ เกี่ยวเนื่องกับโซเชียลมีเดียก็ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อ่า คู่รักของคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลเนื้อไกลตัว เป็นคนที่มีพลังงานแบบที่คุณคาดไม่ถึง ก่อนหน้านี้คุณน่าจะได้เจอความรักในลักษณะที่มันเฉยชา เย็นเฉย ไม่เห็นคุณค่าของกันและกัน แล้วหลายท่าน The Wheel of Fortune บอกว่าคุณโสดมานานมากนะ บางทีโสดเป็นสิบปีเลยนะคะ แต่โชคชะตาของคุณนะคะ หลุดพ้นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอยู่คนเดียวแล้วเรียบร้อย คนนี้ต่อให้คุณปฏิเสธ ยังไงเขาหรือเธอคนนี้ก็มานะคะ คนคนนี้มีโปรไฟล์เรียกได้ว่าสูงเกินกว่าที่คุณคิดไว้นะ เพราะ King of Cups มันอาจจะเป็นลักษณะที่คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังความรักโรแมนติกเหมือนหนังฮอลลีวูดใช่ไหม แต่คุณจะได้เจออะนะ เขาหรือเธอคนนี้มีมีอารมณ์อ่อนหวาน มีอารมณ์อ่อนไหว นะคะ เป็นคนช่างสังเกต เป็นคนช่างเอาอกเอาใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนรักเอ่ยนะคะ บทเวลารักก็รักจริงจัง แต่ที่สำคัญคือเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี ฐานะดี คือมัน perfect อ่ะ คุณอาจจะ หลายๆท่านนะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเราต้องการแค่ประมาณนี้พอแล้ว แต่ Universe น่ะส่งเขามาให้มันเวอร์วังเกินจริง คุณอาจจะรู้สึกอย่างนี้ พลังงานเหมือนว่าจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดียได้นะโซเชียลมีเดียสูงเลยแหละเว็บเดทได้แต่ทีนี้ถ้าผู้อ่านบอกเว็บเดทแล้วยิ่งหน้าตาดีบุคลิกดีอ่ะ ขอร้องเลยว่าให้เช็คเรื่องสแกมเมอร์ก่อนนะเพราะว่าเขาหล่อรวยนะหรือว่าสวยรวยบุคลิกดีมากเพียงใดอะค่ะในโปรไฟล์เขาหรือเธอคนนี้จะไม่ได้อวดตัวจะไม่มีการโชว์รถโชว์ของจะไม่ขอเรื่องเซ็กจะไม่ขอเงินแล้วขอ call วิดีโอจะยินยอมจะไม่บ่ายเบี่ยงถ้าบ่ายเบี่ยงมีสองกรณีนะหรืออาจจะมากกว่านั้นได้บ่ายเบี่ยงอาจจะไม่ไม่ไม่ใช่ตัวจริงนะเป็นชาวไนจีเรียหรือว่าเป็นตัวจริงแต่ว่าแอบภรรยามาเล่นเว็บแอบสามีมาเล่นเว็บดังนี้เป็นต้นดังนั้นเช็คดูแล้วนะคะ ว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ให้ไปต่อจะรู้ได้ยังไงครั้งแรก call วิดีโอถ้ายอม call โดยดีนะคะอ่ะผ่าน step แรก step ที่สองนะคุยกันแล้วแกล้งเอ่อเผลอนะคะกดปุ่มโทรศัพท์นะถ้าเขารับทันทีโดยไม่กลัวโดยไม่กดปิดเสียงหรือว่า โดยที่ไม่ต่อว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้าเขาไม่ได้รับแล้วเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณก็แค่บอกว่า accident ทางมือถือแต่ถ้าเขาไม่รับในช่วงวันนั้นๆนะเวลานั้นๆอนุมานได้ว่าเขาอาจจะอยู่กับคนอื่นนะคะถ้าเขาไม่สะดวกหรือถ้าเขาสนใจคุณจริงๆถ้าเป็นคู่ของคุณตามนี้นะคะเขาจะรีบรับโทรศัพท์หรือไม่ก็โทรสวนมาเลยถ้าเขายุ่งแล้วไม่สามารถรับได้ก็จะรีบโทรสวนกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะวิธีการสังเกตคืออย่าไปกลัวค่ะนะคะเราอยู่ในยุคที่เราก็จะต้อง play safe อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวที่จะเสียคนคุยแต่จงกลัวที่จะเสียใจในภายหลังดีกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตามพลังงานนี้เนี่ยเขาหรือเธอคนนี้ตัวจริงเสียงจริงเป็นคนที่บุคลิกหน้าตาดีมากๆฐานะดีคือไม่ได้ดีเลยแหละหล่อสวยเลยอ่ะมันอาจจะคุณมีความรู้สึกว่าโหยมันเหนื่อยนะแล้วก็ไม่อยากมีคู่แข่งไม่มีค่ะคนคนนี้มีความชัดเจนในความสัมพันธ์มากถ้าใครจะเข้ามาถ้าไม่ใช่คุณนะคะเขาตัดออกแต่ถ้าก่อนหน้านี้ถ้าเขาคุยกับใครถ้าเกิดมาเจอคุณเขาก็ตัดออกนะเขาโฟกัสที่คุณคนเดียวเขาเลือกคุณคนเดียวคุณจะไม่ต้องตกเป็นที่สองรองใครหรือว่าเป็นตัวสำรองอะไรประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ชัดเจนในระดับที่ถ้าได้เจอได้คุยนะคะผ่านกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีเกณฑ์การวางแผนการเดินทางนะคะระยะเวลาเดี๋ยวบอกให้ทีนี้ในกรณีที่ไม่อาจจะไม่ได้เจอทางโซเชียลมีเดียผู้อ่านมองดูว่าอาจจะเจอจากคนรักคนรอบข้างคนในครอบครัวเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้ก็ได้ Energy เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินได้ธาตุดินได้นะคะระยะเวลาในการเจอเจอกันให้ สองถึงห้า เดือนขึ้นไปบวกลบนี่จะได้เจอตัวจริงด้วยนะ บอกเลยมันไม่ได้ช้าขนาดนั้น แต่ถ้าใครดิวมานานเป็นปี ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่มันจะเรียกได้ว่าเกมพลิก เกมพลิก เพราะคนคนนี้จริงๆ ถ้าเกิดคนมีคนคุยคุณน่าที่จะชอบเขาอยู่มากนะคะ อาจจะเกมพลิกหมายความว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณ การเดินทางมาเจอกันมันดีอย่างมันทำให้อนาคตในวันข้างหน้านะ ใจมันประสานใจนะคะ มันทำให้สามารถที่จะสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดี แต่อย่างเนี้ย The Lover คู่กับ ราศีมังกรนะคะ กับ The Devil ทุกทีมานะ ก็คนคนนี้คลั่งรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ใฝ่ฝันที่จะมีครอบครัว เป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบสกินชิพนะ ชอบสัมผัส แต่ไม่ได้เป็นลวนลามอะไรแบบนั้นนะคะ คือเป็นคนที่หวานอยู่ตลอดเวลาจนคุณมีความรู้สึกว่า เออ มันก็เวอร์ไปไหมนะ แต่ไม่เวอร์เกินจริงนะ คนคนนี้เรียกได้ว่าจะทำให้คุณมีความสุข เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยเลยทีเดียวนะคะ แล้ว The Lover ขึ้นคู่กันกับ The Devil คือมันมี passion มีความหลงไหลในกันและกัน ดังนั้นนะ ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือรักแรกพบนะ และได้เจอคลิปนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอกับเขาหรือเธอคนนี้แบบเหมือนรักแรกพบนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเหมือนกับคนในใจในอดีตของคุณที่ขาดหายไปนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เมื่อตอนเด็กๆคุณเคยวาดฝันว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้ แต่พอโตขึ้นกลับรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จำไว้แล้วว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ใจคุณพร้อม คุณก็ได้เจอนะคะ หญิงหรือชายในฝันของคุณ พลังงานนี้มันเป็น ถ้าอยู่หลังสำรับมันจะ มันคือความรู้สึกนะคะ จิตใต้สำนึกหรือมันหมายถึงคู่ที่เคยนึกฝันไว้ในอดีตของคุณจากจิตใต้สำนึก หรือคู่แท้ในในอดีตชาติได้ ที่คุณใฝ่ฝันเฝ้าฝันถึงเขาหรือเธอคนนี้แล้วอยากเจอก็ได้เจอนะคะ ไม่มีพลังงานใหม่ ขออภัยค่ะ ไม่มีพลังงานเก่า ไม่ใช่พลังงานคนเดิมๆนะคะ ถ้าได้เจอก็มีเกณฑ์จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนกระทั่ง สี่ถึงหก เดือนนะคะ หลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์มั่นหมายหรือว่าวางแผนครอบครัวนะ ถ้าออกเดทมันมีการออกเดทเกินกว่า สี่ ครั้งนะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune มันมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศด้วยสำหรับหลายๆท่านนะ ฐานะการงานเกินเงินไม่ต้องห่วงใช่ไหม เรารู้กันดีอยู่แล้วว่า King เหรียญ King of Cup นะคะ ฐานะดีนะ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ผู้อ่านก็ไม่ได้ห่วงเรื่องนี้แล้วล่ะนะชาวต่างถิ่นต่างแดนหรือถ้าเป็นคนไทยด้วยกันก็จะเป็นคนไทยที่อยู่คนละพื้นที่หรือว่าเป็นคนที่สนิทกับคนในครอบครัวมากหรือคนในครอบครัวลุ้นอยากให้ได้คนนี้นะคะก็อาจจะมาทางเพื่อนทางพี่น้องทางรุ่นน้องทางเด็กนะคะทางคนอายุน้อยประมาณนี้นะคะมันมีเกณฑ์ได้แต่งงานได้ทำพิธีถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วตรงนี้ดังนั้นนะคะคุณน่าจะนึกไม่ถึงนะถ้าคุณดิวอยู่กับคนบางคนในเวลานี้แล้วพลังงานมันไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเชื่อเถอะคุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้แบบกระทันหันอะไม่ทันได้ตั้งตัวนะสวยหล่อเกินจริงสวยหล่อเกินจริงแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ Universe ออกมาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรเป็นการ์ดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคะวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเป็นผู้ชายนะคะคุณอาจจะขอกับพระคริสต์ของคุณแล้วได้นะคะซึ่งแน่นอนแหละมันหลายๆท่านมีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจเลือกปิดจบอยู่แล้วตรงนี้แต่ว่าคนเป็นคู่กันนะคะเราจะไปฝืนชะตาไม่ได้นะคุณจะไปฝืนอยู่กับคนที่ไม่ใช่ได้อย่างไรถูกไหมคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยจัดส่งนะคนที่เหนือกว่าคนที่คุณคุยณปัจจุบันนี้ถ้าคนที่ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วโอเคไปต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แล้วเขามีคำถามในใจให้คุณมากๆใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำงานเองนะรอดูเลยนะคุณจะไม่ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องมานั่งเสียสละหรือว่าเสียใจในภายหลังนะคะแต่อย่างไรก็ดีเปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่ Universe หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอ่ะต้องการที่จะบอกคุณสำหรับคลิปนี้แหมดีต่อใจจังเลยนะแทบไม่ต้องเอ่อปิดจบด้วยแล้วล่ะเพราะเราเริ่มต้นด้วย Romance Angel เรียบร้อยและ Clarify ครั้งเท่ากับเราไขคำตอบนางฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นกำลังใจให้นะน่าจะครบถ้วนแล้วนะการงานบอกไปแล้วนะอายุอานามห่างจากคุณอยู่ที่ สองถึงห้า ปีบวกลบเนาะหน้าตาอะไรบอกไปแล้วการเจอเจอกันบอกไปแล้วที่เหลือก็รอให้มันเกิดขึ้นซึ่งตามระยะเวลาที่ผู้อ่านบอกไปนี้นะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ